สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็มีโอกาส นำเสนอ มีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นมีดพก ขนาดเล็กนะครับ หนึ่งเล่มแล้วก็อีกเล่มเป็นมีดทรงหั่นหมากนะครับ ด้ามงาฝักไม้ กับด้ามเขากวางฝักไม้นะครับ เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ นี่เป็นทรงมีดหั่นหมากนะครับ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับที่ท่านปลุกเสกกับหลวงพ่อลุ่ง วัดหนองซีนวลนะครับ ถึงท่านมีศักดิ์เป็นพี่ลูกน้องกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามนะครับ อยู่ที่4 นิ้วครึ่งนะครับ กระทัดรัดนะครับ ด้ามเขากวางนะครับ ห่อหุ้มด้วยแผ่นปีเนียมนะครับ ดูฝักไม้เก่านะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ ที่ท่านปลุกเสกร่วมกับหลวงพ่อลุ่งนะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่4 นิ้ว ครึ่งนะครับ ดูสีไม้เก่านะครับ อายุเป็นร้อยร้อยปีเลยนะครับ รอยแตกรอย ยุบรอยลั่นของไม้นะครับ น้ำหนักเบามากครับ เล็กกระทัดรัด แต่พุทธคุณสูงนะครับ ใส่กระเป๋าเสื้อไปนี่ สบายใส่กระเป๋าสะพายไหล่ก็ได้นะครับ พกพาง่ายนะครับ ดูสีเขากวางนะครับ เรามาชมใบมีดนะครับ นี่นะครับดูการแห้งของไม้นะครับน้ำหนักเบา พกง่ายนะครับ นี่นะครับ ลวดลายโบราณนะครับ สันมีดฝังตะกรุดนะครับมีรอยจานด้วยนะครับ ผ่านการปลุกเสก จากหลวงพ่อเดิม และก็หลวงพ่อลุ่งนะครับ เป็นยุคต้นๆเลยนะครับ ดูนะครับ สังเกตมีฝังตะกรุดนะครับ การเข้าข้างก็ไม่โยกไม่คลอนนะครับ แน่นปึงเลยนะครับ ความยาวของใบนะครับ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ความยาวของใบอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่4 นิ้วครึ่งนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ ดูความเก่านะครับอายุเป็นร้อยๆปีเลยนะครับ สันมีดฝังตะกรุดนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ 0610591663 นะครับ เรามาชมเล่มที่2นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ เล่มนี้ ความยาวฝักรวมด้ามนะครับอยู่ที่5 นิ้วครึ่งนะครับ ดูสีงาเก่านะครับ รอยลั่นรอยยุบของงานะครับ รอยแตกของงาดูนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ กันรัด ทำจากแผ่นทองเหลืองนะครับ ฝักเป็นไม้พยุงนะครับผม สวยงาม ดูการยุบตัวของไม้นะครับการแห้ง แต่สีไม้ยังสวยงามครับสมบูรณ์ อายุต้นๆเลยนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ เป็นมีดแบบพกพาพกง่ายนะครับ ใส่กระเป๋าสะพาย เมตตามหานิยมนะครับ ป้องกันคุณไสย พุทธคุณสูงนะครับ เรามาชมใบมีดกันนะครับ ดูนะครับดู การแห้งของไม้นะครับมีน้ำหนักเบานะครับ เสมาใบโพนะครับอยู่ต้นๆนะครับ การตอก การเซาะร่องเลือดนะครับ ดูลวดลายนะครับสวยงามนะครับ ความยาวของใบนะครับ 3 นิ้วนะครับ ความยาวของใบอยู่ที่ 3 นิ้ว ดูใบมีดเก่านะครับ เหล็กเก่าไม่มีสนิมเลยนะครับ ผสมผสาน เหล็กที่มีพุทธคุณนะครับ หลายอย่างหล่อหลอม มาเป็นใบมีดที่มีพุทธคุณสูงนะครับ ไม่มีสนิม การเข้าข้างก็แน่นนะครับ ไม่โยกไม่คลอน สนใจติดต่อมาได้สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 061 059 1663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะช่องเฟซก็ได้นะครับ ช่อง เพชรกล้ามีดหมอนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ